ต้องเฮ็ดแบบนี้ ปึ๊บ
อืม
ตัวนี้แล้วก็ยิง
อือฮึ
ปังนัดที่สองปังปังโอเคจบ
อืมโอเค
ทั้งสองคนเลย
อ่ะเดี๋ยวไอ้เพื่อนคาดการณ์ก่อน
เอาเลยเอาเลย แห้งๆกดแห้งๆ
กดแฮก กดแฮกกว่านี้
สวัสดีครับสบายกันนะครับวันนี้ จะพาเด็กๆมายิงแบลงค์กันลูกโม่นะครับนี่คือปืนที่เราจะมาใช้ยิงวันนี้นะครับก็ลูกโม่ Ekol viper ขนาด2นิ้วนะครับ เป็น blank gun นะครับแล้วก็มีกระสุน6นัดนะครับโม่ก็จุ6นัดแต่ว่าผมจะใส่เข้าไปทีละ3นัดนะครับให้เด็กยิงคนละ2นัดนะครับโอเคแล้วก็ใส่เข้าไป3นัด นี่ นะครับเดี๋ยวก็จะสอนเด็กๆก่อนวิธีการเขาบอกว่าลูกโม่เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงนะ คือ มันเป็นปืนที่แบบหยิบขึ้นมาอันนี้เคลียร์นะครับไม่มีนะไม่มีกระสุนนะ คือเป็นลูกปืนลูกโม่เป็นปืนที่แบบหยิบขึ้นมาแล้วก็เราสามารถเหนี่ยวไกยิงได้เลยไม่ต้องขึ้นคันลังนะครับไม่ต้องขึ้นสไลด์นะ เขาบอกว่าเหมาะกับผู้หญิง ผมว่าไม่รู้จะเหมาะจริงหรือเปล่าเพราะว่า ไกมันค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างหนักนะถ้าเรายิงแบบ double action เนี่ยไกค่อนข้างแข็งถ้าเราจะยิงแบบ double action นะครับเราต้องง้างนก แล้วก็ เหนี่ยวไกแต่ single action เนี่ยไกมันก็จะอ่อนอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ง้างนกก็ง้างยากอีกอยู่ดีนะครับ มาดูสิ จะให้ยิงแบบ ลองยิง นัดแรก ต้องง้างนกยิง นี่ นัดแรกนะเบิ้ง นัดแรก ต้องเห็นแบบนี้ ปึ๊บ
อืม
ตัวนี้แล้วก็ยิง
อือฮึ
ปังนัดที่สองปังปังโอเคจบ
อืมโอเค
ทั้งสองคนเลย
Okay.
ครับตามนี้นะครับโอเค ไปดูกัน ครับนี่คือมือปืนคนแรกของเรานะครับ อ้าวเริ่มเลย มืออุดหูหมวยมึงอะ
อ่ะเดี๋ยวไอ้เพื่อนคาดการณ์ก่อน
เอาเลยเอาเลย เอ้ย ยิงขึ้นฟ้า อู้ อู้ เอ้ยอู้สองคน เป็นไง
เลิศมากเลยค่ะ คือแบบ
เดี๋ยวความรู้สึกครับ
ว่าตอนยิงใช่ไหมคะ รู้สึกว่าแบบตอนใส่หูฟังมันก็ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ แต่ถ้าถอดหูฟังออกมันจะแบบเสียงดีมากเลยค่ะ เสียงแบบลั่นมาก
เมื่อกี้น กบินหนีไปหมดแล้ว
นกบินหนีไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะ
ต่อไปน้องคนเล็กครับ ครับนี่ก็คือมือปืนคนที่สองของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ยิงขึ้นฟ้าเด้อ แห้งๆกดแห้งๆ
กดแฮง กดแฮงกว่านี้
อุ้ย
อีกเทียนึง
<laughs>
กดไม่ได้ เอามาเอายิงเองลูกเอง
โอเคเปลี่ยนคนยิงนะครับเพราะว่า คนเล็กเอ้ยเอามือออก เพราะว่าคนตอนนี้คนเล็กแรงไม่มีอ่ะยิงเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มี เนื้อหาอะไรนะครับก็อยากจะมาให้เด็กๆลองยิงดูนะเด็กผู้หญิงแล้วก็ มาดูว่า <laughs> ลูกโม่มันเหมาะกับผู้หญิงจริงไหมผู้หญิงที่แบบ ไม่ได้มีความรู้มีทักษะแล้วก็ไม่ได้ฝึกนะครับ ก็ ค่อนข้างเงอะงะพอสมควรนะ แต่ อันนี้ก็เขา อยู่ม.ปลายแล้วนะเขาก็นี่หน่อยแต่อันนี้อยู่ประถมอยู่ก็แรงอาจจะน้อยนิดนึง <laughs> ดูคลิปหน้าตา <laughs> โอเคก็ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสบายกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับที่เราอัปเดตนะครับวันนี้มีแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย